วันนี้กลุ่มเราจะมา present เรื่อง Load Balance Load Balance จะเป็นเราเตอร์สำหรับกระจายการโหลดสำหรับอินเทอร์เน็ตที่มีความเร็วสูง แบ่งการทำงานของโมเด็มมากกว่า หนึ่ง ตัวขึ้นไป จะเป็นการจัดการ traffic ของ User ให้ใช้งานได้อย่างมีเสถียรภาพ การทำงานของ Load Balance จะมี สาม ลักษณะคือ Round Robin Sticky แล้วก็ Workload Round Robin ครับจะเป็นการส่ง traffic ไปยังโมเด็มภายในกลุ่มวนไปเรื่อยๆ Sticky จะเป็นการส่ง traffic โดยยึดติดกับ session ที่ User เคยเข้าไปใช้งาน ประเภทที่ สาม คือ Workload เป็นการส่ง traffic โดยดูที่ performance ของโมเด็มภายในกลุ่มเป็นสำคัญ เช่น หากโมเด็มตัวแรกมีการใช้งานมากกว่าโมเด็มตัวที่ สอง ตัว Load Balance ก็จะส่ง traffic ไปยังโมเด็มตัวที่ สอง แทนครับ ข้อดีของ Load Balance ก็คือช่วยเพิ่มความเร็วของระบบ เช่นทำให้การโหลดข้อมูลจากเว็บไซต์เร็วมากขึ้น กันปัญหาเน็ตล่ม เราเตอร์ของ Load Balance บางรุ่นสามารถบริหารจัดการ User ให้ใช้งานตาม policy ที่แอดมินต้องการได้อย่างง่ายดายครับ
อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำระบบ Load Balance สอง ไอ เอส พี มี หนึ่ง โมเด็มของ True สอง โมเด็มของ Tree Broadband สาม เราเตอร์ Load Balance รุ่น ที พี Link ที แอล อาร์ สี่แปดศูนย์ Plus สี่ Switch ห้า Access Point และ หก สายแลน หลักการง่ายๆ คือ ใช้โมเด็ม สอง ตัวจากผู้ให้บริการที่ต่างกัน ในที่นี้เราจะใช้ True กับ Tree Broadband ซึ่ง True มีค่าดาวน์โหลด หก เมกะบิต ค่าอัปโหลด ห้าร้อยสิบสอง เค บี ส่วน Tree Broadband มีค่าดาวน์โหลด สิบ เมกะบิต ค่าอัปโหลด ห้าร้อยสิบสอง เค บี เมื่อรวมอินเทอร์เน็ตทั้งสองผู้ให้บริการเข้าด้วยกัน จะทำให้อินเทอร์เน็ตมีค่าเฉลี่ยในการดาวน์โหลดเป็น สิบหก เมกะบิต และค่าอัปโหลดเป็น หนึ่ง เมกะบิต ทำให้เราได้รับความเร็วในการใช้งานอินเทอร์เน็ตเพิ่มขึ้น และได้ความเสถียรภาพในการใช้งานของ user ทุกเครื่องในวงแลน
คุณสมบัติคร่าวๆของ Load Balance รองรับพอร์ต แวน สี่ พอร์ตนะครับ ฟังก์ชันกระจายโหลดแบบอัจฉริยะ ซึ่งสามารถเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดตามความต้องการของโหลดและแบนด์วิดท์อย่างอัตโนมัตินะครับ ฟังก์ชันการกรอง ไอ พี แมค ยู อาร์ แอล เว็บ แก่ผู้ใช้งาน ซึ่งจะป้องกันการโจมตีเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตตามคำร้องขอและจะยุติการเชื่อมต่อเมื่อไม่มีการใช้งานนะครับ
การเชื่อมต่อนะครับก็จะเริ่มจากต้องตั้งค่าโมเด็มทั้งสองตัวเนี่ยเป็นโหมด bridge โหมด bridge เนี่ยเป็นเหมือนทางผ่านของข้อมูลนะครับ เพื่อที่จะผ่านจากตัวโมเด็มเนี่ยมาที่ตัว load balance เพื่อให้ load balance เนี่ยเป็นตัว connect สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัว load balance เนี่ยจะเป็นโหมด พี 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 โอ อี นะครับ เพื่อเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตด้วย username และ password ของผู้ให้บริการนะครับ โดยที่โมเด็มกับตัว load balance เนี่ยจะเชื่อมต่อผ่านพอร์ต LAN ของตัวโมเด็มนะครับ มาที่พอร์ต WAN ของตัว Load Balance โดยจะใช้สาย LAN นะครับ เป็นตัวเชื่อมต่อ เมื่อตัว Load Balance ครับได้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากพอร์ต WAN ทั้ง สอง พอร์ตแล้วนะครับ ก็จะปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตออกไปนะครับ โดยในที่นี้จากรูปนะครับจะมี สอง พอร์ต LAN นะครับที่ส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตออกมานะครับ ก็จะผ่านไปที่ตัวสวิตช์นะครับ แล้วก็ส่งไปที่ตัว Access Point นะครับ เพื่อกระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ตไร้สายนะครับ ครับ มาที่พระเอกของเรานะครับ ก็คือตัว Load Balance นั่นเองนะครับ ก็เข้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับ พิมพ์ ไอ พี address ของตัว Load Balance นะครับ ในที่นี้ผมจะตั้งเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ การตั้งค่าครับว่าต้องเข้าไปตรงไหนบ้างนะครับ เพราะว่า Load Balance เนี่ยผมตั้งค่าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะก็เข้าไปที่ Network นะครับ แล้วก็เลือกที่ WAN นะครับ ก็จะเห็นว่ามี WAN หนึ่ง กับ WAN สอง นั่นคือ True และ T-Broadband นั่นเองนะครับ WAN หนึ่ง เราก็ต้องเลือก Connection Type นะครับ เป็น พี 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 โอ อี นั่นเอง ส่วนของ พี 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 โอ อี Connection ก็จะมี Account Name กับ Password Account Name กับ Password นั่นก็คือ Username และ Password ของผู้ให้บริการเรานั่นเองนะครับ ในส่วนของ Active Mode นะครับ ผมจะตั้งเป็น Always On นะครับ เพื่อเชื่อมต่อตลอดเวลานะครับ มาดูตรง พี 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 โอ อี Status กันนะครับ ก็จะเห็นว่า Connected แล้วนะครับ แล้วก็จะมี ไอ พี address มี Default Gateway มี Primary Secondary ดี เอ็น เอส ขึ้นมาให้เห็นนะครับ มาต่อที่ WAN สอง นะครับ ไม่ต่างกับ WAN หนึ่ง เลยครับ Connection Type ก็เลือกเป็น พี พี โอ อี นะครับ ใส่ Username กับ Password นะครับ Active Mode ก็เป็น Always On นะครับ มาดูในส่วนนี้กันนิดนึงนะครับ ตรงค่า Keep Alive Interval นะครับ ก็คือจำนวนวินาทีที่เราเตอร์จะตรวจสอบสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ว่าสัญญาณนั้นหลุดหรือเปล่านะครับ ส่วนค่า Keep Alive Retry Time ก็คือจำนวนครั้งที่เราเตอร์จะตรวจสอบสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ในส่วนของ เอ็ม ที ยู Maximum Transmission Unit นะครับ ก็คืออัตราการส่งผ่านข้อมูลที่มากที่สุดนะครับ ถัดไปนะครับจะเป็นการตั้งค่า ไอ พี address ของตัว Load Balance นะครับ และส่วนต่อไปที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็เป็นในส่วนของ ดี เอช ซี พี Server นะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าให้ตัว Load Balance เนี่ยแจก ไอ พี นะครับ อ่าผมจะตั้งที่ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับ และสิ้นสุดที่ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งร้อย นะครับ Lead time ก็คือเวลาที่ Load Balance เนี่ยจะจดจำ ไอ พี ที่แจกไปนะครับ ก็คือ สองพัน แปดร้อยแปดสิบ นาทีนะครับ Default Gateway นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ผมก็ตั้งให้ชี้มาที่ตัว Load Balance นะครับ Default Gateway Default Domain แล้วก็ Primary กับ Secondary ดี เอ็น เอส เนี่ย เราสามารถใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ผมมีข้อแนะนำนิดนึงนะครับ เราควรจะมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยเข้ามาที่ตัว Load Balance เนี่ยมากกว่า สอง เส้นขึ้นไปนะครับ สัก สาม เส้นก็ถือว่าเพียงพอนะครับ เพื่อลดความเสี่ยงจากปัญหาสัญญาณที่เกิดจากผู้ให้บริการนะครับ